นี่ก็เป็นผลไม้นะคะ ที่แม่ควานนะคะ จะไปป้อนนะคะ ช้างที่นะคะ ยังไม่ได้ทานนะคะเป็นของคุณแม่นกนะคะ คุณแม่นกนะคะสองตะกร้านะคะ เป็นนะคะช้างน้องเดียนะคะกับช้างนะคะ คุณยายขวัญเมืองนะคะคุณยายจะมาขอบคุณคุณแม่นกอีกครั้งนะคะ ที่มาปิดร้านให้แม่ควานนะคะ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่นกค่ะ ขอให้ท่าน เจริญเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะคุณยายก็ขอบคุณนะคะ คุณแม่นกมากๆเลยนะคะ ที่นะคะ ท่านมาปิดร้านให้แม่ควานนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็นะคะ จะเอาผลไม้นี้ไปป้อนนะคะ ช้างที่อยู่หลังสวนนะคะ เดี๋ยวตามแม่ควานไปนะคะ คุณแม่คะ ค่ะ เดี๋ยวตามไปค่ะ
เองด้วย
ตามนะคะตามนะคะ ป้อนผลไม้กันนะคะ หลังสวนกันนะคะ ช่วยคุณยายก่อนตื่นตื่น
เดี๋ยวก็ยึดแรงนะ
เดี๋ยวกันเด้อนะคะ ตามไปนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะช่วยนะคะ ดูคุณยายก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ที่หลังสวนนะคะ
ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณแม่นกนะคะ ขอบคุณที่ท่านนะคะ มาปิดร้านให้แม่ควานนะคะ ตอนนี้ก็นะคะป้อนผลไม้ของคุณแม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะนี่ก็นะคะช้างขวัญเมืองนะคะ แม่ควานก็ป้อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็นะคะช้างของเราก็ทานผลไม้ของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณคุณแม่นกมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ครอบครัวนะคะ ช้างน้องปุ๋ยนะคะแม่ควานก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็นะคะ ช้างขวัญเมืองก็ได้ทานนะคะผลไม้นะคะ คุณยายขวัญเมืองก็ได้ทานผลไม้ของคุณแม่นะคะ ที่ท่านนะคะโอนคะแนนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ควานนะคะ จะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะพอดีแม่ควานนะคะ ใช้กล้องนะคะตั้งนะคะตั้งกล้องไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ป้อนนะคะเอาผลไม้มาป้อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่คะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ยามเย็นๆนะคะ หลังสวนนะคะ ตอนนี้ก็นะคะ คุณยายขวัญเมืองก็นะคะ ได้ทานนะคะ ผลไม้นะคะของคุณแม่นะคะ อย่างอร่อยอร่อยนะคะ แม่ควานก็ขอบคุณท่านมากๆเลย แม่ควานดีใจมากๆเลยนะคะ ที่นะคะแม่นกนะคะเข้ามานะคะเข้ามาในช่องช้างน้องปุ๋ยของแม่ควานได้นะคะ แม่ควานดีใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ คุณแม่คะ นี่ก็นะคะ คุณยายขวัญเมืองนะคะ ได้ทานผลไม้นะคะ ของคุณแม่นะคะ เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ก็นะคะกำลังทานอยู่นะคะ นี่ก็นะคะช้างที่อยู่นะคะ ข้างๆกันนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ คุณแม่คะ ก็บรรยากาศนะคะข้างหลังนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ อากาศดีค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ฝนตกนะคะทำให้นะคะสถานที่ค่อนข้างที่จะนะคะเฉอะแฉะนะคะคุณแม่คะทำให้น้ำท่วมขังนะคะอีกสักหน่อยก็นะคะ ก็จะแห้งนะคะ ถ้ากลางคืนมาก็น่าจะมีน้ำท่วมขังอีกนะคะ แต่ก็นะคะเป็นดินทรายนะคะ จะทำให้ ตรงนี้นะคะแห้งเร็วนะคะ แห้งเร็วนะคะทำให้ช้างได้หลับได้นอนนะคะ ขอบคุณคุณแม่นกอีกครั้งนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวนะคะ ช้างน้องปุ๋ยนะคะ ขอบคุณแทนคุณตาคุณยายด้วยนะคะ คุณแม่คะนี่ก็นะคะ ปราบคำค้างนะคะเป็นช้างนะคะ ที่อยู่ข้างๆนะคะ ข้างๆก็เป็นนะคะส่วนอีกนะคะ ตาอวยซ้ำมงคลนะคะ ถัดเข้าไปนี่ก็เป็นนะคะ ส่วนของนะคะ คุณยายเฮียบนะคะฝั่งโน้นนะคะ จากของเราก็ทานผลไม้ของคุณแม่นะคะอยู่นะคะ คุณยายขวัญเมืองก็ค่อนข้างที่จะทานช้านะคะ คุณแม่ค่ะ ทานช้านะคะที่นะคะ คุณยายค่อนข้างที่จะฟันไม่ค่อยดีนะคะทางนึงก็นะคะ พยายามทานไปเรื่อยๆนะคะแม่ควานก็นะคะ จะพานะคะ ไปป้อนอีกหนึ่งเชือกนะคะ คุณแม่ค่ะ นี่ก็นะคะต่อไปเดแม่ควานก็จะพามาป้อนอีกหนึ่งเชือกนะคะ คุณแม่ค่ะแม่ควาน นี่ก็เป็นนะคะคุณยายนะคะ ที่ยังไม่ได้ทานอีกหนึ่งเชือกนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็นะคะ สภาพตรงนี้ก็น้ำจะท่วมค้างนิดนึงนะคะ ตรงข้างๆนะคะ แต่ว่าข้างๆฝั่งโน้นนะคะ ช้างเขาจะนอนนะคะ ถ้านะคะ ฝนตกก็จะทำให้มีน้ำท่วมขังอย่างนี้ค่ะ เพราะเป็นที่ลุ่มนะคะ คุณแม่ค่ะ แล้วก็ป้อนผลไม้นะคะช้างอีกเชือกนึงแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะ ตอนนี้เราก็นะคะเอาผลไม้นะคะนำผลไม้ที่คุณแม่นะคะโอนคะแนนมานะคะป้อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะแม่ควานก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เมตตานะคะ ครอบครัวนะคะ ช้างน้องปุ๋ยนะคะ ขอบคุณที่นะคะ ดีใจมากๆนะคะแม่ควานดีใจมากๆที่ท่านเข้ามาในช่องแม่ควานได้นะคะแม่ควานก็ดีใจสุดๆเลยนะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ แม่ควานก็ภาวนานะคะไหว้พระทุกวันนะคะ คุณแม่ค่ะ ดีใจที่ท่านเข้านะคะ ช่องช้างน้องปุ๋ยได้นะคะแม่ควานอันนี้ก็ข้างๆนะคะ คุณแม่ค่ะเขาเตรียมนะคะ เตรียมไว้ให้นะคะ เจ้าสีสันนะคะ ลูกนะคะ ช้างน้องเม่นะคะ ถ้าเขาแข็งแรงแล้วก็นะคะ ตอนคืนก็เอามา ไว้ตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆกันนะคะ ทำคอกไว้เรียบร้อยนะคะ ก็นะคะ พ่อควานนะคะ พ่อควานคุณตาน้องเม่นะคะ ก็มาทำคอกไว้นะคะ เตรียมนะคะ ถ้าสภาพดีแล้วก็คือสภาพดินดีแล้วก็น้องแข็งแรงก็นะคะ จะย้ายน้องเข้ามาอยู่นะคะ ใกล้ๆกันนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะทำคอกไว้ให้นะคะ น้องเมย์กับน้องเสกสรรนะคะ ตัวเลขนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะข้างๆ คุณยายยังทานหมดหรือยังเอ่ยไปดูก่อน คุณยายขวัญเมืองยังทานไม่หมดนะคะยังทานอยู่นะคะ ตรงนี้ก็น้ำจะท่วมขังนะคะน้ำจะท่วมขังแต่ก็ถ้าฝนไม่ตกมาก็จะแห้งนะคะคุณยายกับหลานนะคะ มายืนเฝ้านะคะมายืนเฝ้าตัวเล็กจะเดินกลับบ้านแล้วนะคะคุณแม่ค่ะ พาตัวเล็กมาด้วย เดินไปไหนแล้วเนาะ เดินไปไหนแล้วนุ่น เจ้าตัวเล็ก จากเราก็ยังทานผลไม้ของคุณแม่อยู่นะคะแม่ควานก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณคุณแม่นกนะคะที่เมตตานะคะ ครอบครัวนะคะช้างน้องปุ๋ยนะคะแม่ควานก็ขอบคุณนะคะคุณแม่นะคะสลินลักษ์นะคะคุณแม่เตือนใจนะคะคุณพ่อ OAT ด้วยนะคะที่เมตตานะคะครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะที่สนับสนุนผลไม้ครอบครัวช้างน้องปุ๋ยของเรานะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะพ่อพระแม่พระผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะอยากมาร่วมสนับสนุนผลไม้ครอบครัวช้างน้องปุ๋ยก็สามารถนะคะคอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะแม่ควานก็ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ควานนะคะจะขอลาไปก่อน